สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ นี่ก็พาน้องสาวเนาะมาเลาะตลาด พาน้องสาวมาเลาะตลาดพี่น้องเอ้ยตลาดสะหวันไช เนาะ น้องสาวหล้ากับน้องสาวรอง แม่น้องมินกับน้องสาวหล้าแล้วก็น้องหมวยสาวไล มามาตอนเที่ยงแดดก็แดดพี่น้องเอ้ย
ไปดิเนาะ
พี่ตลาดของกิน ตลาดของสดนะอยู่ทางนี้ นี่เสื้อผ้าอยู่ทางนี้ เสื้อผ้ากับห่านคำอยู่ทางนี้
อาบึง
คนคือชี เงียบเงียบแหน่มันเนี่ยใดบุมันเที่ยงบ่หรือจังใด มันแดดแล้วบ่มีผู้มาเลาะ ไปทางใด เลาะหา
ของกิน
เลาะหาหอบที่
นี่นะ
เลาะหากันอยู่นี่แหละ
ตลาดใหญ่เกินพี่น้องเอ้ย จนเลือกบ่ถือว่าสิเอาหยัง
เอามันทุกอย่างโลด ขอขอกระเจ้าได้กระเจ้าสิให้อีบ่ <coughs> พ้นตลาดของสดเขาเก็บเนาะ ข้างนอก เดี๋ยวก็จะเริ่มเก็บกันเลย สรุปสิได้พี่สังเนาะอันนี้เนาะ
ใส่เครื่องใส่ของ โอ้ยหน่วยหาพันใส่เครื่องใส่หยังได้
มาเอาคำพุ่น
อหย่างแก๊สได้หน่วยหาพันเป็น คุณก่อนสองพันใส่
โอ้ยจะจะไปใส่ยัง
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ตอนกับพูดสี่มาสี่เลยอันนี้เสือสีสมสีแดง
โลแน่ได้ข้าวปุ้น
เจ็ดโลเก้าก็ได้ สามโลเซา
โลเจ็ดพัน
สามโลเซา
สามโลซาว
เอาโลหนึ่ง
บ่แม่นหกพันติ
แพง
เอาส่งหกเลย เอากระโดดหนึ่งกระโดดหนึ่ง
โล
โลหนึ่ง
เต็มโล
เป็นโลโลมาเดี๋ยว
บอกว่าสื่อ น้องทางเสือเต็มเลย
อืมข้าวปุ้นเต็มอยู่นี่เนาะนี่ก็ข้าวปุ้น
ไม่ใช่ อือ
เอายังไงบ้านี่
เบิดเขาสั่งทำนี่
มาหาคณะอะไรเนี่ยนะดอนเจ็ดพัน
สรุปชุมนางที่ได้ที่สั่งกันนะ
ยังไม่ได้ยังนี่พี่น้อง
อ๋อได้มักถั่วก็ข้าวปุ้นนะ
พันอะไรนะ คณะเนี่ยนะ
กันหน้าเจ็ดพัน
ว้าว
โอ้ยปลาแห้งแล้วก็รู้กันหน้าโลนึงเจ้าไปพัน
<laughs>
เออ มันเขายังเห็ดบัตรสิบพันเขายังเห็ดบัตรเจ็ด
เอาอยู่บ่ลอน
แล้วแต่
อันนี้มันอ่อนซ้ำ
เพราะมันนะ
บริเซียยังถูกๆโลด กันหน้ามันเป็นกันหน้ากระแทะ ก็ ต้องมาเลือกให้เจ้านี่นี่นี่จะยิบเบอร์นี่นี่อ่อนๆนี่บริที ถูกๆแล้วเขาไปทายเห็นบอก เขาตัดห้าแล้วจะแต่เทียมมันโตเขาก็ตบตบ หัวโลด พอบ่หมัดเดียวในจานเดียวได้กินประหยัด
<laughs>
มันยังอีกมานี่
กินกินประหยัดเนาะกินเถื่อเดียว
เออ
กินพอยาอยากแหละพอ
แมน ว่าว่า หัวรู้สึกไงอันนี้ก็แซ่บคือกัน
โอ้เพื่อนอ่ะ นี่ก็จะนอนอยู่ตรงนี้
เบยเอียน เอียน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 
ว้าวบ่
เบ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้ย ระวังเด้อตีลังกาเด้อ
ว้าวบ่หมูหมา
บ่บ่ ไปต่อ
มากินอะไรเนาะ
อ้าวตัวแล้วไปทำ
คืออีหลีเนาะ
โอ้โห
คืออีหลีพี่น้องเอ้ย มีแต่คนบ่มีเงินบ่มาเลาะตลาดนี่
พี่น้องเอ้ย
มีแต่คนบ่มีเงินมาเลาะ ผ่านไปผ่านมาอยู่
นั่นนี่กับอะไร
คนถามมันไม่ค่ากันจนเขาเจ้าขี้ข้านถามเลย
ถามบ่เอา
ซื้อหยังบ่เอาหยังซอยบ
ถามบ่มีผู้ใดเอายั่งบ่
มีผู้เอาหยัง มีแต่บ่บ่
มันก็จอนฉัน
หึ เพิ่นนี่ขายหยังนี่ผู้สาวนี่ หมวกชมพู เออห่านเพอเนาะอยู่ทางนี้ พากันได้พี่สั่ง
ตัวหาพันพี่น้องเอ้ยเมาบนตลาด
บ่มีเนาะของกินเนาะ
ของกินบ่มี
มีแต่ของสดเขาจะไปเฮ็ดกินนะจ๊ะเนาะ
มีแต่คนบ่มีเงินแล้วคะแนนนี่หน้าแลหน้าดำมาเลาะครับชัว ฮะ หน้าแลหน้าดำพี่น้อง <laughs> หน้าดำกับเครียด
แจก
สะพ่อจังบ่ได้พี่ช้างกินไม้ตินมือ ได้มาตัวห้าพันมึงดู
ถั่วหาพันทงบักใหญ่
อืมทงข้าวพี่ช้างนี่เป็นโคน
ให้เมื่อไรเขารีบ
อืม
ผมมันมันแล้วก็ผมมัน
แท้ได้มีแต่ผู้พายกระเป๋าใหญ่ๆ
กระเป๋าก็ไม่เป็นกระเป๋ายังดอกโทรศัพท์กระเป๋าโทรศัพท์
อืม
ไม่กระเป๋าเงิน
ป้าปะ
ไปเมื่อ แดดอีดี ก็เหรอ
จอดรถไว้แท้นี่ฮ้อนบ่ได้เว้าเลยพี่น้องเลย รูปบ่อนจอดรถก็เจ้าเก็บปี้ได้ นะนะมาจอดรถนี่ยังเสีย สามพัน จอดอยู่นอกเลย รถใหญ่ได้ สามพัน ข้าวเจ้าลาวว่าซั่น เจ็ดพันกีบประมาณ สามบาทซื้อสองโล สิบพันกีบ
ค่ะจะเอาเอาในในในรถกันนั่นเป็นรถคันนี้
ซื้อข้าวเจ้าเมื่อไว้หุงกินพี่น้องเอ้ย นี่แหละบ่อนจอดรถใหญ่เขาเจ้าข้างนอกพี่ บ่ได้เก็บปีขึ้นบ่ สามสี่ฮ้อนและรถนี่ก็ดี
ในนั้นในนั้นเจ้าเนี่ยไม่เห็นต้องรับน้ำมง มาดีพี่น้อง
ดูพากันไปเลาะตลาดสะหวันพากันมากินนั่น
จุบน้อย
ซุปหน่อไม้
เอามวยมาแล้วไม่เอามวย
เอ้ามินนี่ก็กินซุปหน่อไม้ติ
อืม สบายดี
บ่
สบายดีปะลุง ตอนนั่งนั่นแหละ
อะไรคือว่ากินซุปหน่อไม้
โอ้ยอะ
คือว่ามักแต่แท้
เสียบอะไรจะซีเบิ้งนี่
ว้าวได้กินหลายเถื่อ ก็มักกันแล้ว
เบิ้ง
ก็ยังบ่กิน
มื้อแรกก็แม่มากินในต้มใหม่ค่ะ
ในตู้ยังยัง
เอ้า เราจะไปน้ำไม้ผ่านน้ำไม้บง
บ่หนาวบ่สิกินน้ำเย็นน่ะ
ทำไมไข่นะได้ต้มมือเลยนะเอาเข้าตู้ไว้
หึ
กินเมื่อน่ะน้ำเอามาตั้งหลายขวดนะนะ
บ่หนาวบ่
น้ำมันนั่นสำรน้ำแพงน้ำเสียบ
น้ำเสียบ กินกับเบิ้ง ตั้งอกอยู่บนอยู่นะ เอาไปมวยกินเบิดเด้อ
ไปเลาะตลาดร้อนๆมาตากห้องแอร์ว่าซั่น
งานสั่ง
ทางรัฐบาลบ่ได้ไปนำ
ย้อนซ่อนไปช่วยไป
บ่
มันไปแล้วดีแล้ว บ่แดด
นอนหนาวอยู่ห้องนอนหลับ
อืม
คักบ่เจ้า
คนบ่มีเนาะ
มันค่ำเลย น้องเว้นน่ะมันยังนอนบ่
อืมเอาสบายดี
แล้วตื่นแล้วเนี่ย
หลานสาวตัวแซ่บ
บ่ทันได้รับจ้ะ
ตากแดดตากในจนแหล่จนดำ
รับรอดเลย
คนดู
อืม แล้วอะไรโลกหญ้าน่ะ บ่มิน
ฮะ
แล้วอะไรโลกหญ้าน่ะ
น้องนะ
แล้วแล้วว่าซั่น
ยัง
แล้วแต่ให้ลกบ่
เอาบ่ได้มักน้ำลาย
ใครคือกันบ่มักน้ำลายเฮากินข้าวปุ้นเฮาใส่น้ำลายๆนะ
บอกอืม
ดูหลังแข่ง
โอ้ยลูกก็อยากนอนอีกแล้วบาดนี้ นั่งไปนั่งมาก็ได้
เอาบ่กินดิ
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละ
จานนี้อันเดียวนี่บ่
สำบายดีสำบายดี